สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งได้ดำเนินกิจกรรมนิเทศออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอน Model Teacher และครูผู้สนับสนุน Buddy Teacher เพื่อเป็นการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ สู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีปัญญา ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายคุณสุขโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โดยมีคณะกรรมการการนิเทศออนไลน์ ผู้ทรงคุณวุฒิร่วมสังเกตและสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนที่สมัครใจเข้าร่วมกิจกรรม ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการนิเทศการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และครูวิชาการ กิจกรรมมีดังนี้ หนึ่ง Model Teacher หรือครูผู้สอน ส่งแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ก่อนการจัดกิจกรรม จำนวน หนึ่ง แผนการเรียนรู้ สอง Model Teacher ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และถ่ายทอดกิจกรรมการสอนผ่านระบบออนไลน์ จำนวน หกสิบ นาที สาม คณะกรรมการนิเทศออนไลน์ ร่วมสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูวิชาการและผู้บริหารสถานศึกษา แสดงความรู้สึก สะท้อนผลการสอน ห้า คณะกรรมการนิเทศออนไลน์ ร่วมกันสะท้อนผล ให้ข้อเสนอแนะ แสดงความชื่นชมและให้กำลังใจ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน โรงเรียนชุมชนน้ำเกลี้ยงกล่อมวิทยา จัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วิชาภาษาอังกฤษ เวลาในการสอน หกสิบ นาที ครูผู้สอนหรือ Model Teacher คือนางสาวไนนาปรีแพ้ว ครูผู้สนับสนุน Buddy Teacher คือนางสาวกันนิการฐานโอภาส ครูวิชาการที่ร่วมกิจกรรม คือนายกฤตภาสภูวิโคตร ครูเทคโนโลยี นายสันติภาพศรีบานแจ่ม และผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนน้ำเกลี้ยงกล่อมวิทยา นางสาวสุดใจอัมพวา ท่านคณะกรรมการนิเทศออนไลน์ ได้ร่วมสะท้อนผล ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อปรับปรุงแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ฝึกคิด และมีการสะท้อนผลการใช้สื่อการสอนของครูผู้สอน และการวัดประเมินผลการเรียนรู้เพื่อการพัฒนา ให้ผู้เรียนได้ฝึกคิด และมีการสะท้อนผลการใช้สื่อการสอนของครูผู้สอน และการวัดประเมินผลการเรียนรู้เพื่อการพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต หนึ่ง โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อร่วมพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา เรียนดี และมีความสุข